อุบาสกเป็นการไม่สมควร แก่อาตมาที่จะเข้าไปฉันในบ้านของผู้ใดผู้หนึ่ง พระมหานิสภะตอบเช่นนี้เพราะท่านถือธุดงควัตรนะ เวเทหกุดุมพีจึงจัดอาหารใส่จนเต็มบาตรแล้วนำมาถวายแก่ท่านแล้วกลับเข้าไปกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพระองค์นิมนต์พระมหานิสภะเถระให้เข้ามาในบ้านทั้งกราบเรียนว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในบ้านนี้ด้วย ท่านก็ไม่ยินดีที่จะเข้ามา ข้าพระองค์คิดว่าคุณธรรมของพระมหานิสภะเถระนี้ ยิ่งกว่าคุณธรรมทั้งหลายของพระองค์มีอยู่บ้างหรือไม่พระเจ้าข้านะถามว่า คุณธรรมของพระสาวกน่ะ มากกว่าคุณธรรมของพระพุทธเจ้ามีหรือบ้างหรือเปล่า มีอยู่บ้างหรือเปล่า เป็นกฎธรรมดา พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่มีวรรณมัจฉริยะ มัจฉริยะนี่ก็คือความตระหนี่ วรรณะ นี่ก็คือความดี ความดีของผู้อื่น วรรณมัจฉริยะคือความตระหนี่หรือ เกลียด ซึ่งการสรรเสริญคุณของผู้อื่น ไม่มีนะพุทธเจ้าไม่มีแต่พวกเราเนี่ยยังมี เขามาสรรเสริญคุณของใครให้เราเอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย มันโกหกหรือเปล่าเนี่ย คุณอย่างนี้เนี่ยไม่น่ามีในบุคคลเช่นนี้ นะ เราเกิดหมั่นไส้ขึ้นมาหน่อยๆแล้ว หรือเราเองก็ตามเนี่ยจะสรรเสริญคุณของใครสักคนเนี่ย เราจะสรรเสริญได้อย่างสนิทใจหรือเปล่า นะเราไม่มีความรู้สึก ไม่ชอบใจ หรือว่าเขาเรียกว่ามัจฉริยะนั่นเองอ่ะคือ เอ๊ะอย่าไปสรรเสริญเขาเลย นะ เดี๋ยวเขาจะดีกว่าเรา ไม่เอา นะไม่สรรเสริญเถอะ มีหรือเปล่าของเรายังมีอยู่นะ เพราะเรายังละไม่ได้เรายังเป็นโสดาบันพระโสดาบันเนี่ยมัน ละได้ซึ่ง มัจฉริยะความตนี ห้าอย่างอ่ะมีตนีลาภเป็นต้นเนี่ยนะรวมทั้งตนีความดี ของผู้อื่นตนีความสวยก็ได้ความหล่อก็ได้ นะคือไม่สรรเสริญแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นพระปทุมุตตระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกเวเทหะกุดุมพีว่า ดูก่อนอุบาสก พวกตถาคตเป็นพวกนั่งคอยรับภิกษาอยู่ภายในบ้าน นะคือที่มารับกิจนิมนต์เนี่ยเป็นผู้ที่รับกิจนิมนต์นะว่ากันง่ายๆแต่ภิกษุนั้นคือพระมหานิสภะไม่ใช่ผู้คอยนั่งรับภิกษาอยู่ในบ้านเหมือนกับพวกเรา พวกเราอาศัยอยู่ในเสนาสนะใกล้บ้านก็สรรเสริญต่อไปเลย นะพระพุทธเจ้าสรรเสริญต่อไปเลยว่า พวกเราอาศัยในเสนาสนะใกล้บ้านภิกษุนั้นอาศัยอยู่แต่ในป่าเท่านั้น พวกเราอยู่ในที่ที่มีพื้นฝาหลังคาเก่าคืออยู่จนหลังคาเก่าอ่ะคืออยู่กุฏิจนหลังคาเก่า ภิกษุนั้นอยู่แต่ในที่แจ้งเท่านั้น คือไปอยู่ป่าแล้วก็ไปอยู่ที่แจ้ง ในที่ที่ไม่มีอะไรมุงบัง เฉพาะไม่เข้าพรรษานะแต่ถ้าเข้าพรรษาก็ต้องไปอยู่ในที่ที่มีมุงที่บังคืออยู่ในถ้ำ นะ คุณธรรมของมหานิสภะนั้นย่อมเป็นอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าสรรเสริญต่อเลย นะ พวกเรานี่ไม่แน่ใช่ไหมมีใครมาสรรเสริญ คุณคนอื่นในเราก็ เอ๊ะ จริงหรือเปล่าหรือเราจะสรรเสริญใครเนี่ย ก็จะสรรเสริญนิดๆหน่อยๆไม่สรรเสริญให้หมด เพราะว่ามีความตนีอยู่แต่ถ้าคนที่ไม่มีความตนีก็จะบอกหมดตามความเป็นจริงนะ อย่างคุณของพระมหากัสสปะมีอย่างไรแล้วก็สรรเสริญได้ถ้าเราเลื่อมใสท่านเนี่ย ตามความเป็นจริง แต่ ถ้าไปสรรเสริญคุณของบุคคลที่ชั่วนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่เป็นการดีซะแล้วนะ คือ เขาเป็นคนชั่วแล้วเราไปบอกเขาเป็นคนดีเนี่ย มันไม่ถูก ไม่ถูก เขาไม่มีความดีอะไรเลยเรามาสรรเสริญเขาเนี่ยมัน ไม่โกหกกันหลอกลวงกันต้องมีจริงแล้วเราถึงจะสรรเสริญกันได้นะ ถ้าเขาไม่มีความดีอะไรก็เงียบไปมีแต่ความชั่ว เราก็ตำหนิได้แต่ต้องตำหนิด้วยจิตเมตตา ตำหนิด้วยจิตเมตตา แต่ก็ทำยากอีกนะเพราะเราเมตตาเขาจริงหรือเปล่า ดูก่อนอุบาสกนะ บอกเรียบร้อยแล้วนะ เมื่ออุบาสกเวเทหะได้ฟังดังนี้แล้วก็ ยิ่งมีใจเลื่อมใสเพิ่มขึ้นอีก เปรียบเหมือนดวงไฟที่ลุกโพลงอยู่ตามธรรมดาแล้วมีผู้เติมน้ำมันซ้ำลงไป ไฟก็ลุกโพลงมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า อุบาสก เวเทหะ มีความคิดว่า เราไม่ต้องการสมบัติอย่างอื่นเลย คือเราทำบุญไปแล้วเนี่ยจะต้องการสมบัติอะไรอะไรก็ได้ นะบุญเนี่ยให้ได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคนเนี่ยมีบุญเป็นที่พึ่งซะแล้วเชื่อบุญซะแล้วเนี่ยสบายใจ เอาละชาตินี้เราไม่มีสมบัติอะไรไม่ต้องเสียใจ เรามีบุญเป็นสมบัติอย่างเดียวแล้ว สมบัติอย่างอื่นที่เรายังไม่มีเนี่ยจะได้ ขอให้เราทำบุญตามที่พระพุทธเจ้าสอนและอธิษฐานเพราะนั้นเขามีศรัทธาเชื่อมั่นในบุญเขาจึงคิดว่าเราไม่ต้องการสมบัติอย่างอื่นเลย เราควรจะปรารถนา ขอถึงความเป็นผู้เลิศกว่าพระสาวกทั้งหลายในฝ่ายธุดงค์ ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งซึ่งจะเสด็จอุบัติขึ้นในอนาคตกาลนั้นเถิด ครั้นคิดดังนี้แล้วอุบาสกจึงกราบทูลนิมนต์พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุทั้งหลายให้มาฉันที่บ้านของตนอีก6,800,000นะ รวมแล้วก็ถวายทานอยู่7 วันและในวันสุดท้ายจัดการถวายผ้าไตรจีวรแก่พระภิกษุทั้งหลายมีพระพุทธเจ้า เป็นประมุขแล้วตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตา ย่อมมีแก่ข้าพระองค์ ผู้ถวายมหาทานอยู่ตลอด7 วันนี้ คือเขาทำด้วยเมตตาเลยทั้งกาย กายที่เขา จัดเตรียมอาหารจัดตกแต่งเสนาสนะทุกอย่างวจีกรรมที่เขากล่าวสั่งคนต่างๆบอกให้เตรียม ปัจจัยสี่อย่างนั้นทำอย่างนี้และมโนกรรมของเขาเนี่ยมีเมตตาอยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะตลอดเวลา ตลอด7 วัน ข้าพระองค์ไม่ปรารถนา ซึ่งสมบัติของเทวดาพระอินทร์มารพรหมใดๆทั้งสิ้น ด้วยบุญกุศลนี้ แต่ขอบุญกุศลนี้ของข้าพระองค์ที่กระทำแล้วนี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพระองค์ได้เป็นผู้เลิศในด้านธุดงค์ เหมือนกับพระมหานิสภเถระนี้ ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ในอนาคตกาลเถิดพระเจ้าข้าคือเขาก็กล่าวตามความคิดของเขานะ ว่าเขาขอกับบุญของเขาเองนะ ที่เขาได้ถวายมหาทานอันประกอบด้วยเมตตาเป็นที่ตั้งและก็มีศรัทธามีปัญญา อย่างอื่นด้วยเนี่ย เมื่อพระพุทธเจ้าทรงพิจารณาเห็นว่า มหาฐานันดรสมณศักดิ์ แหมอันนี้ก็แปลยากหน่อย มหาก็ใหญ่นะฐานันดรที่ตั้งนะ สมณศักดิ์สมณะคือศักดิ์ของพระสมณะเนี่ยที่อุบาสกผู้นี้ปรารถนาจักสำเร็จสมมโนรส มโนก็ใจรสก็แล่นไปใจมันแล่นไปอยากให้สำเร็จอย่างนั้นเนี่ย จึงทรงพยากรณ์คือชี้ขาดเลย ชี้ขาดซึ่งผลของกรรมเขาซะเลย ที่เรียกว่าพยากรณ์เนี่ยก็คือชี้ขาดให้มันแน่นอนไปเลยว่าตำแหน่งมหาฐานันดรสมณศักดิ์ที่อุบาสกเวเทหะปรารถนานี้ จักสำเร็จเป็นแน่แท้ในศาสนาของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้จะอุบัติขึ้นในอีกแสนกัปนับจากกัปนี้ไป ท่านจะได้เป็นตติยสาวกคือสาวกรูปที่สาม ของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นและจะมีนามปรากฏว่าพระมหากัสสปะเถระ พุทธพยากรณ์นี้เมื่ออุบาสกเวเทหะฟังแล้วมีความยินดีอย่างยิ่งประหนึ่งว่าจะได้สำเร็จในวันรุ่งขึ้น ทั้งอีกตั้งแสนกัปแต่เขาฟังดูแล้วเนี่ยเขาเชื่อในพุทธพยากรณ์ว่าเขาต้องได้แน่นอน เพราะนั้นเขาจึงดีใจอย่างยิ่งนะปลื้มใจอย่างยิ่ง ด้วยเชื่อมั่นต่อพระพุทธดำรัสนั้นว่าไม่เคยมีพระวาจาเป็นสองเลย คำนี้มันจะอยู่ในใจของเราหรือเปล่านะว่า ดำรัสพระพุทธของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นแน่นอน ไม่มีเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น นะคือเรียกว่าเป็นหนึ่งไม่เป็นสอง เราจะมีอยู่บ้างไหมถ้าเรามีอยู่ได้เนี่ยก็แสดงว่าเรามีศรัทธา ในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแน่นอนแล้วว่าปัญญาพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่แสดงอะไรออกไปแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นจริงเพราะรู้จริงแล้วจึงแสดงจึงกล่าว นะสิ่งที่พระองค์กล่าวไปแล้วจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ เขาเชื่ออย่างนั้นนะเขาจึงดีใจ หลังจากฟังพุทธพยากรณ์มาแล้วอุบาสกก็ไม่ละในการกระทำความดีต่างๆเช่นการให้ทานรักษาศีลเป็นต้นกระทำอยู่จนตลอดชีวิต พอสิ้นชีวิตแล้วก็ไปเกิด ในสวรรค์ และนับแต่ได้รับพุทธยากรมาก็เกิดแต่ในสวรรค์และมนุษย์เท่านั้นคืออำนาจบุญของเขาและที่เขาทำ สืบเนื่องกันมาเนี่ย ครั้นมาถึงกัปที่91นับถอยหลังไปจากกัปนี้กัปนี้คือกัปที่เราอยู่นี่เขาเรียกภัทรกัป เป็นพุทธกาลคือเวลาที่พระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งบังเกิดขึ้นคือพระวิปัสสีศาสดาจารย์ อุบาสกเวเทหะจุติจากสวรรค์ลงมาเกิดในตระกูลของพราหมณ์แก่ คนหนึ่ง ในยุคนั้นพระวิปัสสีพุทธเจ้าประทับอยู่ ที่เขมมิคทายวัน ทรงแสดงธรรม7 ปีต่อ1 ครั้ง เมื่อวันกำหนดที่จะทรงแสดงธรรมเวียนมาถึง ความมหาโกลาหลคือเสียงกึกก้องยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นในโลก เพราะว่าทั้งหมู่เทวดาและมนุษย์ก็ช่วยกันเป่าประกาศไปทั่วชมพูทวีปเพื่อให้ทราบว่า วันนั้นวันนั้นพระวิปัสสีพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรม ด้วยว่าการฟังธรรมของพระพุทธเจ้านั้นหาฟังได้ยากยิ่ง เนี่ยเรามันจะคิดอย่างนี้กันบ้างหรือเปล่านะ ถ้าเรารู้ว่าการฟังธรรมยากเนี่ยต้องฟังนะชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยต้องฟังแต่ธรรม แต่เรารู้สึกว่าไม่ยากเย็นอะไรนี่ฟังธรรมพระพุทธเจ้านะ ไปฟังเพลงยังจะยากกว่าเลยบางทีซื้อตั๋วแล้วอ้าว เขา เกิดยกเลิกซะอีกเลยฟังไม่ได้เขาคนเรามันไปตามอำนาจความโลภ ว่าสิ่งที่ความโลภมันปรารถนามันคิดว่าเป็นของยากนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยหาฟังยาก เพราะว่า เขาเปรียบเทียบเอาไว้อย่างนี้ เมื่อพระอาทิตย์และพระจันทร์ คือพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์นะยังไม่อุบัติขึ้น สภาวะธรรมทั้งหลาย ก็ไม่มีใครรู้แม้แต่ชื่อ ชื่อนี่ก็ไม่รู้จักกันแล้ว ว่านี่ศรัทธานะนี่สตินะ นี่วิริยะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ นี่ โลภะเป็นอย่างนี้นะนี่ผัสสะเป็นอย่างนี้ไม่มีใครรู้หรอกแม้แต่ชื่อ ก็เปรียบเหมือนว่าเมื่อพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ขึ้นเนี่ยคนมองไม่เห็น มองไม่เห็นแล้วจะไปเรียกชื่ออะไรอ่ะ ของต่างๆมีอยู่เนี่ยมองไม่เห็นแล้วจะไปเรียกชื่อกันได้ยังไง แต่พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นต่างหาก เมื่อพระองค์ตรัสรู้สภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นอยู่ในชีวิตของสัตว์โลกเนี่ย จึงได้บัญญัติชื่อตรงกับสภาวะธรรมนั้น ว่า สภาวะที่กระทบเรียกว่าผัสสะ สภาวะ ที่จำได้เรียกว่าสัญญาเพราะมีลักษณะจำคือลักษณะของสภาวะธรรมต่างๆนั้น แตกต่างกัน ก็เรียกกันไป บัญญัติชื่อได้สภาวะที่รู้แจ้งเรียกว่าปัญญา สภาวะ ที่ตั้งมั่น เรียกว่าสมาธิหรือเอกคตาอย่างนี้นะ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่เกิดแล้วเนี่ย ชื่อยังไม่มีใครรู้เลย ไอ้สิ่งนี้มันเรียกอะไรอะเนี่ย ไอ้ที่เรียกเราไปฆ่ากันเนี่ยเรียกว่าอะไรไม่รู้บัญญัติไม่ได้ เรียกชื่อไม่ได้ เรียกว่าบาปก็เรียกไม่ได้เรียกอกุศลก็เรียกไม่ได้เรียกไม่เป็น นะไอ้ความดีที่เราไปทำกันเนี่ย ให้ทานเนี่ยจะเรียกยังไงก็เรียกไม่ถูกอีก ไม่ถูกตามสภาวะนะ แต่สภาวะนะมันมีแต่ไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็น ไม่มีคนบัญญัติชื่อเมื่อพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นจึงบัญญัติได้ว่า นี่นะเขาเรียกอุปาทานขันธ์ห้า นะ อุปาทานขันธ์ห้ามีอะไรอุปาทานเป็นยังไงมีลักษณะอย่างไรเอาขันธ์ห้าเป็นอย่างไรรูปขันธ์เป็นยังไง แล้วทุกข์เป็นยังไงทุกข์เขามีลักษณะอย่างไร สัจจะความจริง คือสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลงนะเป็นอย่างนี้ จึงจะบัญญัติกันออกมาได้นะ หรือตัณหาอย่างนี้คนก็ ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าสภาวะธรรมเนี่ยคืออะไรแต่ทั้งที่เป็นอยู่อ่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นของดีซะด้วยซ้ำสิ เรามีตัณหากันนี่เป็นของดีนะ เพราะฉะนั้นพราหมณ์แก่ผู้นั้นได้ฟังคำประกาศให้ไปฟังธรรมแล้วก็มีปีติ เป็นล้นพ้น เนื่องจากว่าหาฟังได้ยากแต่ก็มีความอึดอัดใจอยู่เพราะว่า ภรรยาตนเองนะและก็ตัวเองมีผ้าห่มอยู่เพียงผืนเดียว ได้ชื่อว่า จูเลกสาตกนะ เป็นที่รู้กันทั่วไปเลยว่าพราหมณ์ผ้าผืนเดียว คือไปไหนก็ ผ้าผืนนี้แหละออกไปโชว์เขาถ้าเมียห่มผัวก็ต้องอยู่บ้าน ถ้าสามีห่มออกไปภรรยาก็ต้องอยู่บ้านเขาเลยเรียกชื่อกันตามลักษณะจริงอย่างนั้น นะ เพราะว่าเป็นคนจน ก็คงด้วยอำนาจวิบากกรรมที่ไม่ดีบางอย่างเนี่ยที่จะได้ มาเกิดแล้วมีผ้าน้อยทั้งที่ ถวายผ้ากับพระพุทธเจ้าและพระสาวกตั้ง6,800,000นะแต่ว่าเอาคราวนี้มาเกิด มีผ้าผืนเดียวขึ้นมาอีกเพราะนั้นเอาแน่ไม่ได้หรอกชีวิตของสัตว์โลกเนี่ยอย่านึกว่าเราจะไม่เป็นอย่างนี้นะ เราจะไม่จนไม่มีกินเป็นเปรต หัวโตอยู่อย่างนี้ไม่จริงเป็นได้ทั้งนั้นนะ เพราะเราทำกรรมมาไว้เยอะวันๆนึงนี่ก็ทำกรรมที่จะ ทำให้ยากจนทำให้เดือดร้อนกันมากมายอยู่แล้ว นะเพราะเรามีความตระหนี่มีความโลภอะไรอยู่เนี่ยมันเป็นเหตุให้ เราได้รับวิบากที่ไม่ดีได้นะ เพราะฉะนั้นท่านก็ มีผ้าเพียงผืนเดียวจะไปฟังธรรมก็จะลำบากแล้วนะ วันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้เพราะหมดเวลาก็ขออานุภาพแห่ง คุณอันยิ่งใหญ่ของพระมหากัสสปะเถระจงเป็น เหตุให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสและปฏิบัติ ความเพียร ตามแนวทางที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรง แสดงไว้ให้ท่านทั้งหลายได้อาศัยพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นขุมทรัพย์บ่อกเกิด แห่ง กุศลธรรมทั้งปวงและกุศลธรรมทั้งปวงนั้นจงกำจัด อกุศลมีอวิชชาเป็นต้นให้หมดสิ้นบรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วถึงกันโดยพลันเทอญ